จะเป็นยังไงเมื่อสาวโย่งมาได้กับหนุ่มแคระบอกเลยว่าไม่มีปัญหาในแนวนอน สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ เป็นหนังสัญชาติบราซิล กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Just Short of Perfect และเรื่องราวจะสนุกสนานโรแมนติกขนาดไหน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะเจอกับทนายสาวนางเอกของเราเธอมีชื่อว่าอีวาน่าและเลี้ยงหมาตัวบักควายอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าไอจีโนอีวาน่าเป็นสาวซุ่มซ่ามขี้ลืมชอบทำมือถือหายอยู่เป็นประจำวันนี้เธอกลับมาถึงบ้านใครต่อใครก็ฝากข้อความมาหาเธอที่บ้านทั้งยายแม่จอมขี้บ่นของเธอหรืออีผัวเก่าสุดไม่ได้เรื่องที่กำลังจะเลิกกันแต่แล้วก็มีเสียงของหนุ่มปริศนาคนหนึ่งโทรมาฝากข้อความไว้ว่าผมเป็นคนเจอมือถือของคุณถ้าได้รับข้อความนี้ก็โทรกลับด้วยนะเด้อด้วยเสียงของหนุ่มปริศนาที่ดูเป็นคนขี้เล่นเจ้าเสน่ห์นางเอกของเราก็รีบโทรกลับไปและเราก็จะได้เจอกับพระเอกของเราเขามีชื่อว่าลีโออีวาน่าขอบคุณเขาเป็นการใหญ่ลีโอบอกว่าเขาเก็บมือถือได้ที่ร้านคาเฟ่เห็นอีวาน่าเดินจูงหมาหลังไวๆออกไปแต่ก็เรียกไม่ทันตอนนั้นเธอเผลอทำน้ำในอ่างน้ำล้นก็ขอตัวไปปิดเสร็จกิจออกมารับโทรศัพท์มีสายเข้าแต่ปรากฏว่าไม่ใช่พ่อหนุ่มลีโอแต่เป็นผัวเก่าโทรมาเล้าหรืออีวาน่าก็เลยด่าว่าเราแยกทางกันแล้วไม่รู้เรื่องหรือไงเมื่อวางจากผัวเก่าเสร็จเธอก็โทรกลับไปหาลีโอลีโอก็ชวนอีวาน่าให้มาเจอกับเขาที่ร้านคาเฟ่ในตอนเช้าจะได้เอามือถือไปคืนแถมด้วยทำความรู้จักกันสาวอีวาน่าที่เพิ่งเลิกกับผัวเก่าเฮงซวยมาก็ตื่นเต้นจะได้เจอหนุ่มใหม่วันรุ่งขึ้นเธอก็แต่งองค์ทรงซ้อบราซิลเดินดิ่วๆเข้าไปที่คาเฟ่มองซ้ายมองขวาคนนั้นใช่ไหมคนนี้ใช่หรือเปล่าแต่ก็ดูเหมือนพ่อหนุ่มลีโอที่นัดไว้ยังไม่มาสักทีระหว่างนั้นเธอก็เลยสั่งกาแฟมากินรอจิบไปสักพักเสียงสวรรค์ก็ดังจากข้างหลังพอหนุ่มลีโอมาเรียกชื่อเธอแต่หันไปไหนวะได้ยินแต่เสียงลีโอก็บอกก้มต่ำหน่อยอีหนูกูอยู่ข้างล่างอีวานาก็ตกใจนี่คนหรือหลักกิโลทำไมตัวเล็กขนาดนี้และเราก็จะรู้ว่าแท้จริงแล้วลีโอพระเอกของเรานั้นเป็นพ่อหนุ่มตัวแคระอีวานาก็ดูเหมือนยังจะตกใจอยู่เล็กน้อยทั้งคู่ก็เลยไปนั่งคุยกันแต่โชคดีที่พ่อหนุ่มลีโอของเรานั้นเป็นคนอารมณ์ขันก็เลยชวนเธอคุยสร้างบรรยากาศเป็นกันเองขึ้นมาได้จากนั้นเขาก็ถามเธอว่าเธอทำงานอะไรอีวานาก็บอกว่าเธอเป็นทนายถนัดนักแหลกคดีฟ้องหย่าส่วนลีโอก็บอกว่าเขาเป็นพ่อม่ายลูกติดและยังทำงานเป็นคนซ่อมแซมหัวใจพูดง่ายๆก็คือพ่อหนุ่มลีโอของเราเป็นหมอผ่าตัดหัวใจมือฉมังจากนั้นอีวาน่าก็บ่นเรื่องสามีเก่าของเธอให้ฟังเธอบอกว่าช่วงนี้เธอเครียดเครียดมีแต่เรื่องของไอ้ผัวเก่านี่อยู่แต่ในหัวลีโอได้ฟังดังนั้นก็บอกว่าผมมีไอเดียอะไรบางอย่างน่าจะพอช่วยคุณได้จากนั้นเขาก็โทรหาเพื่อนเขาที่มีชื่อว่าหมอใจโรนัดหมายให้เสร็จสรรพจากนั้นเขาก็ชวนอีวาน่าไปกับเขาตัดภาพมาอีกทีปรากฏว่าอีใจโรมันไม่ใช่หมอเขาเป็นคนขับเครื่องบินแถมลีโอก็พาเธอมาดิ่งพระสุธาเธอก็กรีดร้องกลัวจนหน้าเบี้ยวบอกว่ามึงพากูมาทำอะไรที่นี่ลีโอก็บอกว่าแบบนี้แหละเป็นการบำบัดจิตที่ดีที่สุดคุณจะลืมเรื่องเครียดทั้งหมดไปเลยมาเครียดกับเรื่องนี้แทนอีวาน่าก็บอกปล่อยกูลงไปลีโอก็จัดให้พุ่งกระโดดลงมาเขาก็บอกให้อีวาน่าเปิดตาดูวิวจากมุมสูงและเมื่อเธอได้เห็นวิวที่สวยสดงดงามปัญหาทุกอย่างเมื่อมองจากมุมสูงก็จะดูเล็กไปหมดเมื่อถึงพื้นแม่สาวอีวาน่าก็รู้สึกดีเป็นอย่างมากเหมือนว่าเธอได้ปลดปล่อยความเครียดของเธอไปจนหมดแต่ตอนนั้นเองลีโอก็โดนเรียกตัวด่วนเขาจึงรีบขับรถพาเธอกลับเข้าไปในเมืองและแล้วทั้งคู่ก็มาถึงที่โรงพยาบาลก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่ามีนักข่าวมากันเต็มจากนั้นลีโอก็ขอตัวไปทำงานอีวาน่าก็ถามพยาบาลว่าคนไข้เป็นใครทำไมนักข่าวมากันเต็มพยาบาลก็บอกว่าพระสันตะปาปาหัวใจวายแต่ไม่ต้องห่วงวางใจได้เพราะเรามีหมอลีโอ หมอผ่าตัดหัวใจมือวางอันดับหนึ่งหลังจากที่เขาทำการผ่าตัดโป๊บเสร็จลีโอก็มาให้สัมภาษณ์ว่าพระสันตะปาปานั้นปลอดภัยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าลีโอนั้นกลับมาถึงบ้าน เขาอยู่อาศัยกับลูกสาววัย 19 ลูกเขาก็ถามว่าเป็นไงพ่อวันนี้มีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างลีโอก็บอกว่าวันนี้ผ่าตัดหัวใจให้พระสันตะปาปากับไปดิ่งพระสุธากับสาวคนหนึ่งมา ลูกสาวก็ตื่นเต้นที่พ่อได้เจอสาวใหม่ เอารูปเธอในมือถือไปดูก็บอกว่าสาวคนนี้แจ่มไม่ใช่น้อย จากนั้นเราก็จะเห็นว่าทางฝั่งอีวาน่ากลับมาถึงบ้านก็มา Google ดูประวัติของพ่อหนุ่มลีโอ และได้เห็นว่าเขาเป็นศัลยแพทย์หัวใจที่เก่งมากที่สุดคนหนึ่งของโลก ดูเหมือนว่าอีวาน่าของเราจะเริ่มสนใจในตัวพ่อหนุ่มลีโอขึ้นมาบ้างแล้ว วันรุ่งขึ้นเราก็จะเห็นว่าวันนี้อีวาน่าได้มาที่ออฟฟิศเพื่อตกลงกับผัวเก่าว่าจะแบ่งทรัพย์สินกันยังไงตอนหย่าทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะคุยกันไปทะเลาะกันไป แต่ก็ยังดีที่มีเลขาสาวคนนี้ช่วยห้ามทับอีวาน่าตกลงว่าเธอจะเป็นฝ่ายออกไปหาออฟฟิศใหม่ ส่วนอีผัวเก่าก็ยืนยันว่ามันจะอยู่ที่นี่ หลังจากเสร็จธุระกับอีผัวเก่า เธอก็ได้รับข้อความจากลีโอชวนไปเดทแต่ดูเหมือนวันนี้จะไปดิ่งพระสุธาบ่ได้ เพราะว่าฝนตกหนักอย่างกับพายุเข้าลีโอก็บอกไม่ต้องห่วงผมมีแผนสำรอง ตัดภาพมาอีกทีเราก็จะเห็นว่าแม่สาวอีวาน่ากำลังร้องสีดูเหมือนว่าเธอกำลังเคลิบเคลิ้มกับอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เรื่องอย่างว่าแต่เขาพาเธอมาแดกช็อกโกแลตบรรยากาศเป็นใจสุดท้ายทั้งสองคนก็ได้จูบกันเป็นครั้งแรก หลังจากกลับถึงบ้านลูกสาวเธอก็ถามว่าได้เสียกันหรือยังลีโอก็บอกจะบ้าเหรอมันเร็วไป พอรู้สึกแปลกๆอธิบายไม่ถูก รู้สึกขนลุกหัวก็วิงวิงและเหมือนเวลาทั้งโลกมันหยุดหมุน ลูกสาวก็บอกชัดแล้วพ่อแบบนี้พ่อกำลังมีความรัก วันต่อมาเราก็จะได้พบกับพ่อและแม่ของอีวาน่าแม่ของเธอเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ขี้บ่นสุดๆบ่นได้ทั้งวันเหมือนว่าแดกนกแก้วนกขุนทองเข้าไป วันนี้เธอก็เรียกอีวาน่าให้มาลองชุดไปงานแต่งพี่ชาย โดยปกติแล้วเธอกับแม่ก็จะผิดใจกันโดยตลอด แต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรแม่เธอจะพูดอะไรเธอก็เห็นด้วย คงเป็นเพราะเธอกำลัง happy กับความรักครั้งใหม่ จนอีแม่อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเพิ่งเลิกกับผัวและมีความสุขจัง คืนนั้นลีโอก็ให้ลูกสาวเข้ามาช่วยเลือกชุดสำหรับการออกเดท ระหว่างนั้นมานูเอล่าลูกสาวของเขาก็พยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับพ่อ แต่ดูเหมือนลีโอก็จะไม่ใส่ใจเธอสักเท่าไหร่ ทางด้านแม่สาวอีวาน่าก็ตามอีผัวเก่ามาที่บ้าน เพื่อมาให้รับน้องหมาจีโน่ไปเลี้ยง ระหว่างที่มันกำลังพาน้องหมาเดินลงทางบันได อีวาน่าก็รีบแอบไปลงลิฟต์ตอนนั้นลีโอก็มารับเธอพอดี เป็นจังหวะเดียวกับที่อีผัวเก่าเดินบันไดลงมาเห็น ว่าเธอกำลังออกไปกับไอ้หนุ่มแคระลีโอพาอีวาน่ามาที่ร้านแห่งหนึ่งที่ภายนอกดูแสนจะน่ากลัว แต่พอเข้าไปในร้านก็เห็นว่ามันเป็นบาร์แจ๊สลับๆ เด็กเสิร์ฟก็มาทักลีโอว่าวันนี้ไม่ขึ้นโชว์เหรอครับคุณหมอ อีวาน่าก็คะยั้นคะยอให้ลีโอขึ้นไปโชว์ให้เธอดู และเราก็จะเห็นว่านอกจากลีโอจะเป็นคุณหมอที่เก่งกาจ skill การร้องเพลงเล่นดนตรีของเขาก็ไม่เป็นสองรองใคร แต่ระหว่างที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับโชว์อยู่นั้น ก็มีไอ้หนุ่มหน้าหม้อคนนึงเดินเข้ามาหลีเธอ เธอก็พยายามบอกอย่าบังกูได้ไหมอีห่ากูจะดูคอนเสิร์ต ไอ้หนุ่มคนนั้นก็บอก señorita พูดจาไม่น่ารักเลย ได้โปรดมาเต้นกับผมสักเพลง ตอนนั้นเองลีโอมองลงมาเห็นสาวกูกำลังโดนหลี เขาก็รีบเดินไปแสดงตัวบอกว่าเธอมากับเขา ไอ้หนุ่มขี้หลีเห็นว่าเธอมากับลีโอก็ตกใจ มันไม่พอใจก็เลยบูลลี่ลีโอว่าเป็นเด็ก ลีโอก็บอกมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวแล้วไงมาเต้นประชันกันหน่อยเป็นไง สองหนุ่มก็เลยไปเต้น battle กัน สุดท้ายก็ไม่ผิดคาดพระเอกของเราโชว์สเต็ปที่สะแดวแห้วกว่า เอาชนะไอ้พ่อหนุ่มขี้หลีมาได้ เป็นที่เร้าใจของแม่สาวอีวานายิ่งนัก และแล้วคืนนั้นเขาก็ได้พาเธอกลับมาที่บ้านลีโอถอดเสื้อผ้าของเขาออกอีวาน่าก็ต้องตกกระจาย เพราะว่าถึงพี่ตัวจะเล็กแต่อย่างอื่นโตโตคืนนั้นแม่สาวอีวาน่าก็เลยรู้สึกฟินอย่างที่เธอไม่เคยเป็นมาก่อน เธอตื่นเช้ามาก็เห็นว่าพ่อหนุ่มลีโอนั้นขอตัวออกไปทำงานก่อน และดูเหมือนว่าตอนนี้สาวอีวาน่าก็จะหลงลีโอหัวปักหัวปั๊มทางด้านลีโอที่ตอนนี้กำลังให้สัมภาษณ์นักข่าว พร้อมกับพระสันตะปาปาที่กำลังจะหายป่วย แต่ถึงจะเป็นโป๊ปก็ต้องรอก่อนเพราะว่าสาวโทรมาลีโอก็นัดกับเธอว่าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะไปหาเธอที่บ้าน และไปทำอาหารกินกัน หลังจากนั้นอีวาน่ามาถึงที่ออฟฟิศอีผัวเก่ามันก็เริ่มแซวเธอจากสิ่งที่มันเห็น มันหาว่าเธอไปสโนไวท์เหรอไปทำอะไรกับคนแคระอีวาน่าก็รู้สึกโมโหแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ดูเหมือนว่าจริง ๆ แล้วในใจลึกๆของเธอ ก็อดกังวลเกี่ยวกับเรื่องขนาดตัวของเขาไม่ได้ เย็นวันนั้นเธอกลับมาถึงบ้านก็มาเก็บข้าวของ ตอนนั้นเองอีผัวเก่าก็ส่งข้อความเสียงมา มันบอกว่าตอนนี้เงินมันเหลือน้อยแล้วมันไม่มีปัญญาจ่ายค่าออฟฟิศ มันอยากให้เธอมาเอาออฟฟิศเก่าไป แต่อีวาน่าก็ส่งข้อความเสียงกลับไปบอกว่าฉันไม่เอาหรอกมันเล็ก ฉันต้องการที่มันใหญ่กว่านี้ วันต่อมาลีโอก็มาถึงที่อพาร์ตเมนต์ของอีวาน่า แต่ความสูงของเขาก็เป็นปัญหาทำให้เขากดลิฟต์ชั้น 8 ไม่ถึง ลีโอนั้นหยิ่งทะนงเกินกว่าจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เขาก็เลยต้องเดินขึ้นบันไดมาอีกหลายชั้น พอเข้ามาในห้องลีโอก็ได้เจอกับเจ้าหมาจีโน่ หมาอะไรตัวแม่งใหญ่ๆกับกูแล้ว จากนั้นก็ถึงเวลาที่ลีโอจะต้องโชว์ฝีมือทำอาหารให้เธอกิน แต่ดูเหมือนข้าวของเครื่องใช้ในห้องของเธอนั้นจะอยู่สูงไปซะหมด จะหยิบหม้อหยิบกระทะก็ต้องปีนป่ายขึ้นไปเอา เรียกได้ว่ากว่าจะได้แดกนี่เหมือนไปออกทริปปีนเขา และระหว่างที่นั่งกินอาหารกันอยู่นั้น แม่ของสาวอีวาน่าก็โทรมาหาเธอพอดี แม่ถามเธอว่าทำอะไรอยู่เธอก็บอกว่ากินข้าวกับเพื่อน พอหนุ่มลีโอได้ยินดังนั้นก็เริ่มรู้สึกน้อยใจ ลีโอก็ถามเธอว่าแม่มีเรื่องอะไรถึงโทรมา เธอก็บอกไม่มีอะไรหรอกปาร์ตี้เล็กๆ พี่ชายเธอกำลังจะแต่งงาน อีวาน่ารู้สึกได้และกลัวลีโอจะเสียใจ เธอก็เอ่ยปากชวนเขาไปตามมารยาทแต่พ่อหนุ่มลีโอก็ดันตอบตกลง พอถึงวันงานลีโอก็มาถึงบ้าน และดูเหมือนอยู่ดีๆก็จะมีสาวสองคนจับตัวเขาไปแต่งตัวเป็นชุดกระต่าย แม่ของอีวาน่าเห็นก็บอกปาร์ตี้สนุกจังเลยแหมมีคนแคระด้วย ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าสองคนนั้นเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนแคระที่จ้างมา หลังจากนั้นอีวาน่าก็มาแนะนำว่านี่คือแขกของเธอเอง เขามีชื่อว่าลีโอและเราเป็นเพื่อนกัน ลีโอก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเธออายที่จะบอกว่าเขาเป็นแฟนเธอ แต่พ่อแม่ของแฟนพี่ชายเธอก็จำได้ว่าลีโอนั้นเป็นศัลยแพทย์หัวใจ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก ลีโอก็พยายามยิ้มสู้กับคำพูดตลกของคนอื่น ที่ถึงแม้เขาจะไม่ตลกด้วยก็ตาม เช้าวันต่อมาลูกสาวของลีโอก็มาบอกกับเขาว่า เธอสอบแพทย์ติดแล้วลีโอก็ดีใจใหญ่ แต่ดูเหมือนน้องมนูก็จะมีอะไรบางอย่างบอกกับพ่อ แต่ลีโอก็มัวแต่ดีใจคุยโทรศัพท์ ต่อมาเราก็จะเห็นว่าอีวาน่ากำลังนั่งรถไปกินข้าวกับแม่ ระหว่างทางแม่ก็ถามเธอว่าเธอจะควงใครไปงานแต่ง อีวาน่าก็บอกกับแม่เธอตรงๆว่าตอนนี้เธอกำลังเดทกับลีโอ แม่เธอก็ตกใจเบรกรถจนหัวทิ่มแล้วก็บอกลูกสาวว่าผู้ชายปกติมีตั้งเยอะทำไมไม่เอา อีวาน่าก็โมโหที่แม่เธอมีความคิดอคติแบบนี้ เธอก็เลยขอลงกลางทางและมาที่ออฟฟิศ พออีผัวเก่าเห็นเธอมันก็มาล้อเลียนเธออีกแล้ว บอกว่าเป็นยังไงแม่สโนไวท์คนแคระสบายดีหรือเปล่า อีวาน่าไม่พอใจก็เลยบอกว่าลีโอนั้นแมนกับคุณหลายเท่า ถึงแม้ตัวเขาจะเล็กแต่อย่างอื่นเขาก็ใหญ่กว่าคุณ พูดเสร็จเธอก็เดินไปขึ้นลิฟต์อีผัวเก่าก็เดินตามไป ส่วนทางกับคุณหมอลีโอของเราที่มาหาเธอที่ออฟฟิศเขาก็ไปเจอกับน้องเลขาเธอก็เลยให้เขามานั่งรอที่ห้องและอยู่ดีๆตอนนั้นไอ้ผัวเก่าก็เดินเข้ามาพูดจาดูถูกลีโอเป็นชุดโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขานั่งอยู่ข้างหน้ามึงไอ้ผัวเก่าบอกว่าอย่าให้กูเจอนะกูจะเตะให้กลิ้งเลยลูกหมาหันกลับไปดูอีหาลูกหมาอยู่ข้างหลังมีมวยสิครับงานนี้รออะไรลีโอก็อัดไอ้ผัวเก่าซะจนหมอบตอนนั้นแม่ของอีวาน่าก็ตามมาที่ออฟฟิศพอดีอีดานิโลผัวเก่าของเธอก็เกิดอาการเจ็บใจก็เลยเปิดคลิปเสียงของอีวาน่าที่บอกว่าเธอไม่ชอบเล็กๆเธอชอบใหญ่แล้วโกหกว่านั่นเป็นสิ่งที่อีวาน่าพูดเกี่ยวกับลีโอซึ่งจริงๆแล้วเธอพูดถึงขนาดออฟฟิศต่างหากลีโอก็เข้าใจผิดและเสียใจพอกลับมาถึงบ้านลูกสาวเธอก็กำลังจัดงานปาร์ตี้เนื่องในโอกาสที่เธอสอบเข้าหมอผ่านและแล้วตอนนั้นเองลูกสาวเขาก็ได้ถือโอกาสบอกว่าที่เธอสอบติดหมอนั้นไม่ใช่หมอคนแต่เธอกำลังจะเป็นสัตวแพทย์เธอพยายามบอกกับลีโอตลอดมาแต่เขาก็ไม่ฟังลีโอก็โมโหลูกสาวหาว่าเธอโกหกเขามาโดยตลอดขณะที่สถานการณ์กำลังเดือดปุดๆอีวาน่านางเอกของเราก็มาถึงพอดีเธอไม่รู้เลยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับลีโอบ้างลีโอก็ได้ขอคุยกับเธอและก็ได้บอกเลิกเธอบอกว่าเราสองคนคงเข้ากันไม่ได้เขาไม่อยากอยู่กับผู้หญิงที่รู้สึกอายที่มีเขาเป็นแฟนถึงแม้อีวาน่าจะบอกว่าเธอเสียใจและกำลังปรับตัวลีโอก็ไม่ฟังและไล่ให้เธอกลับไปหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ตกอยู่ในอาการอกหักร้องไห้เสียใจจะเป็นจะตายกันทั้งคู่ลีโอตัดสินใจโยนการ์ดงานแต่งของพี่ชายอีวาน่าลงเข้าไปในเตาผิงเพราะว่าเขาคิดว่าเขาคงจะไม่ได้ไปแล้วแต่ตอนเช้าลูกสาวเขาก็มาเจอเธอจึงพูดเตือนสติพ่อของเธอว่าให้เขาเลิกหลอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเลิกทำเป็นเก่งแล้วก็ยอมรับว่าชีวิตคนเรามันก็มีปัญหากันได้ถ้าพ่ออยากให้เธอยอมรับในตัวพ่อพ่อก็ต้องยอมรับตัวเองก่อนสุดท้ายลีโอก็ได้คำพูดของลูกเขาในการเตือนสติสองพ่อลูกก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้งตัดภาพมาที่งานแต่งของพี่ชายอีวาน่าเธอกลับพบว่าอีแฟนเก่าของเธอนั้นมันมาที่งานมันบอกว่าแม่ของเธอนั้นเป็นคนชวนมันมาอีกอย่างตอนนี้มันก็หมดตัวแล้วอยู่ด้วยกันมันจะประหยัดกว่าอีวาน่าก็โมโหเดินไปเปิดศึกกับแม่ของเธอว่าทำไมแม่ต้องชวนอีผัวเก่าของเธอมางานด้วยแม่เธอก็บอกว่าก็นึกว่าลูกไม่ชอบลีโอเห็นพูดแบบนั้นในคลิปเสียงอีวาน่าก็งงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายแม่ของเธอก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังเรื่องที่ลีโอชกต่อยกับผัวเก่าเธอไหนจะเรื่องคลิปเสียงที่ไม่ชอบเล็กๆชอบใหญ่ๆอีวาน่าก็บอกว่านั่นเธอพูดถึงออฟฟิศไม่ใช่ลีโออีวาน่าโมโหมากก็เลยชกหน้ามันไปหนึ่งทีและก็ไล่มันออกไปจากงานแต่ตอนนั้นอีแม่ของเธอก็ยังไม่หยุดบ่นสุดท้ายเธอก็บอกแม่ของเธอเลิกมายุ่งกับชีวิตเธอสักทีขณะที่แม่ลูกกำลังทะเลาะกันอย่างหนักพ่อของเธอที่เป็นคนเงียบมาตลอดก็ได้ด่าแม่เธอบอกว่าตลอดมาคุณเอาแต่บ่นบ่นบ่นคุณนั้นเป็นคนผิดนะหัดฟังลูกบ้างพ่อของอีวาน่าก็ปลอบเธอว่าถ้าลูกจะรักใครสักคนคนที่ลูกต้องฟังนั้นก็คือหัวใจของตัวเองแต่อยู่ดีๆตอนนั้นพ่อเธอก็เกิดอาการหัวใจวายทุกคนก็รีบนำตัวเขาไปส่งที่โรงพยาบาลเพื่อตามหาลีโอแต่แล้วเรากลับเห็นว่าลีโอนั้นมาอยู่ที่งานแต่งแถมตอนนี้ไม่มีใครอยู่อีกด้วยเขาก็ถามชายคนหนึ่งที่กำลังกินเหล้าเมาอยู่คนเดียวมันก็เล่าให้ฟังว่าพ่อของเจ้าบ่าวนั้นเกิดหัวใจวายกำลังไปโรงพยาบาลเพื่อตามหาหมอชื่อลีโออะไรนี่แหละลีโอรีบที่จะไปโรงพยาบาลแต่ตอนนั้นรถของเขายางแบนเขาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยขอความช่วยเหลือจากพี่อ้วนส่งของและแล้วลีโอก็มาถึงที่โรงพยาบาลเขาตรวจสอบอาการของพ่อเธอดูก็ปรากฏว่าพ่อของเธอไม่เป็นอะไรแค่มีอาการท้องอืดเล็กน้อยเดี๋ยวตดฟอดใหญ่ๆเดี๋ยวก็หายสุดท้ายพวกเขาตกลงที่จะจัดงานแต่งกันต่อที่โรงพยาบาลอีวาน่าขึ้นมากล่าวถึงความรักของเขาทั้งสองคนแต่ตอนนั้นลีโอก็เดินเข้ามาพอดีแม่ของเธอจึงบอกให้อีวาน่าพูดความในใจออกไป เธอบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่กับเขาเธอมีความสุขมาก เรื่องที่เขาได้ยินนั้นก็เป็นการเข้าใจผิด สุดท้ายลีโอก็บอกว่าเขาก็รู้สึกแบบเดียวกับเธอ ถึงแม้เขาจะเป็นศัลยแพทย์หัวใจที่เก่งกาจแต่อีวาน่าก็เป็นสาวที่สอนให้เขารู้จักว่าหัวใจนั้นทำงานยังไง สุดท้ายทั้งสองคนก็ได้คืนดีกันและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Just Short of Perfect การจะรักใครสักคนนั้นถ้ามัวแต่ห่วงว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา บางครั้งคุณอาจจะพลาดความรักที่ยิ่งใหญ่ไปก็ได้ สุดท้ายแล้วชีวิตของเราก็เป็นของเราครับ อย่าให้ความคิดของคนอื่นมามีผลกระทบกับชีวิตของเรามากเกินไปสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Just Short of Perfect ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2021 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.3 คะแนน สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตเมกะระกายอารนิหัง ปูมิสันโตมิโหสาเการิกันดาดอมิโฮมิโฮมิเฮสตังมิกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ